สิบห้า กันยานี้มีเฮค่ะ กับ Shopee Mid Month Sale ลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ นอกจากจะมีสินค้า flash sale ในช่วงเวลาต่างๆแล้วเนี่ย เราก็ยังมีโค้ดส่วนลดให้ทุกคนอีกด้วย ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ กด capture หน้าจอไปได้เลยค่ะ เพราะว่าโค้ดส่วนลดอันนี้ลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โค้ดนั่นก็คือ หนึ่งห้า S E P M A L L ค่ะ capture โค้ดนี้นะคะ แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยค่ะสำหรับยอดสั่งซื้อนะคะ ที่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปค่ะ แล้วก็ส่วนลดไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนั่นเองสำหรับสินค้าที่เข้าสู่ช่วงเวลา flash sale ช่วงแรกนะคะ Midnight Crazy Deal ค่ะ ตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึงตีสองเลยนั่นก็คือ Samsung Galaxy เอ ห้าสอง เอส ห้า จี ค่ะ เครื่องนี้เลยนั่นเองนะคะตะเดนที่อยู่ในมือปอนตอนนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับแรมแปด แล้วก็รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ขออนุญาตพลิกด้านหน้าให้ดูนะ ตัวนี้นะคะหน้าจอเป็นแบบ Infinity O Display ค่ะ เป็นแบบ Super AMOLED ความกว้างความใหญ่ของหน้าจอเขานะคะ หกจุดห้า นิ้วค่ะ ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะคะ แล้วก็อัตรา refresh rate ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ค่ะ เขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยให้ความเร็วแล้วก็แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้วย ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ค่ะ แล้วก็ตัวกระจกของเขาเนี่ยเป็นแบบ Corning Gorilla Glass ไฟว์ นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะทนต่อพวกแบบรอยขีดข่วนแรงกระแทกได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในเรื่องของเสียงนะคะ ตัวนี้ค่ะ เสียงแบบสเตอริโอเป็นลำโพงแบบสเตอริโอด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบบ Dolby Atmos ใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยเขาก็จะมีรูเป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า นี้เสียบหูฟังเข้าไปได้ แล้วเวลาเราเสียบหูฟังเข้าไปแล้วนะ ทุกคนมันก็จะมีโหมดให้คุณสามารถเลือกปรับได้ใน Dolby Atmos ก็เป็นโหมดสำหรับการเล่นเกม โดยเฉพาะเลยก็ใครที่เป็นสายเกม ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ดีแน่นอนค่ะ รวมไปถึงนะคะในเรื่องของการกันน้ำค่ะ ตัวนี้นวัตกรรมการกันน้ำ ไอ พี หกเจ็ด นะคะ สามารถกันน้ำลึก หนึ่ง เมตรได้ สามสิบ นาทีเลยค่ะ แล้วก็ความจุของแบตค่ะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเองค่ะ แล้วมาต่อกันในเรื่องของการถ่ายรูปค่ะ มีมาให้ สี่ ตัวด้วยกันนะคะ ความละเอียดกล้องหลักอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านนะคะ แล้วก็มีเลนส์ที่เป็น Ultra Wide นะคะ อยู่ที่ สิบสอง ล้าน รวมไปถึงค่ะเลนส์ depth แล้วก็เลนส์ macro อยู่ที่ ห้า ล้านค่ะ และความละเอียดกล้องหน้านะคะ จะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเอง แต่ว่าไม่ได้มีแค่ช่วงเวลา ดึกๆอย่างเดียวเผื่อใครแบบโอ้ตื่นไม่ทันหรือว่าอาจจะยังไม่ได้อยากได้รุ่นนี้ต่อมาค่ะ มีอีกหนึ่งช่วงจริงๆจะมีทั้งหมด สาม ช่วงเวลาด้วยกัน ส่วนช่วงเวลานี้ค่ะ ตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงบ่ายสองนะคะ Noon Crazy Deal นั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้เลยค่ะ Samsung Galaxy เอ สามสอง แอล ที อี นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเอง แล้วก็ความกว้างนะคะของหน้าจอของเขาจะอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วค่ะ แล้วก็หน้าจอนะคะเป็นแบบ Super AMOLED ก็รู้อยู่แล้วเนาะก็จะให้สีที่ค่อนข้างคมชัดเลยนะคะ ใครที่แบบสายถ่ายรูปก็น่าจะชอบ รวมไปถึงค่ะในเรื่องของ ซี พี ยู ของเขานะคะ เป็นแบบ MediaTek Helio จี แปดสิบ ซึ่งก็ถือว่าเป็นชิปเซ็ตระดับกลางที่สามารถใช้เล่นเกมได้ แล้วก็ จี พี ยู นะคะ Mali จี ห้าสอง เอ็ม ซี สอง ค่ะ จับคู่มาด้วยกันแบบนี้ สายเล่นเกมถามว่าใช้ได้ไหม ได้ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เห็นเครื่องจิ๋วๆ แบบนี้คือน้ำหนักไม่ได้หนักเลยนะคะทุกคน แต่ว่าความจุของแบตของเขา ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็รองรับในเรื่องของการชาร์จไว สิบห้า วัตต์อีกด้วยค่ะ มาในเรื่องของการถ่ายรูปค่ะ พลิกทางด้านหลังนะ ก็กล้องของเขาให้มาทั้งหมด สี่ เลนส์ด้วยกันนะคะ ตัวกล้องหลักหรือว่าเลนส์หลักของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านนะคะ แล้วก็มีเลนส์ที่เป็น Ultra Wide ค่ะ ความละเอียดจะอยู่ที่ แปด ล้าน รวมไปถึงนะคะ ต่อมาที่เป็นเลนส์ depth กับเลนส์ macro นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านนั่นเอง และความละเอียดกล้องหน้านะคะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกมาเรียงกัน สาม ตัวแบบนี้ไม่ได้มีแค่ สอง ช่วงเวลาเหมือนกันนะคะ ช่วงเวลาสุดท้ายสำหรับ flash sale ของเรานะคะ ใครที่อยากได้รุ่นนี้นะ ช่วงเวลาแบบโพเพโพเพ หกโมงไปจนถึง สามทุ่มนั่นเองค่ะสำหรับช่วงเวลา มอ flash sale สำหรับรุ่นนี้ค่ะ Samsung Galaxy เอ หนึ่งสอง ที่ปอนถืออยู่ตรงนี้ หน้าจอของเขาค่ะ อยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบ Infinity V Display นั่นเองค่ะทุกคน หน้าจอใหญ่แบบนี้รวมไปถึงจุดเด่นของเขาเนี่ย ปอนมองว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ระบบปฏิบัติการนะคะ จะเป็นแบบ One ยู ไอ Core สองจุดห้า บน Android สิบ ซึ่งทาง Samsung เขาเคลมมาว่า One ยู ไอ Core เนี่ยเขาได้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาขึ้นมาให้กินทรัพยากรน้อยลง เอาง่ายๆ เรียกง่ายๆเลยนะว่า คือใช้งานแล้วก็ save แบตมากยิ่งขึ้นสำหรับระบบปฏิบัติการอันนี้ รวมไปถึงค่ะ ความจุของแบตเตอรี่นะคะ เขาให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รวมไปถึงค่ะ รองรับในเรื่องของการชาร์จไว สิบห้า วัตต์ แล้วก็ในเรื่องของแรมกับรอมค่ะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับแรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ และพลิกมาดูทางด้านหลังนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างสำหรับรุ่นนี้ที่ปอนมองนะ ก็คือในราคากลุ่มราคาประมาณนี้ แต่ว่าเขาให้กล้องมาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะคะ รวมไปถึงมีแฟลชเอาไว้ใช้เวลาถ่ายรูปตอนคืนหรือว่าใช้เป็นไฟฉายในช่วงเวลาฉุกเฉินด้วยนะคะ และในส่วนของกล้องหลักของเขานะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้าน แล้วก็ยังมีเลนส์ที่เป็น Ultra Wide นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้าน รวมไปถึงค่ะ ที่เป็น Depth กับ Macro นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านนั่นเอง พลิกดูทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้กล้องหน้าของเขาความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านนั่นเองค่ะ ก็ สามารถใช้งานได้นะคะ ใครที่จะถือว่าคุ้มนะสำหรับราคาเท่านี้ในกลุ่มราคาเท่านี้ แล้วก็รวมไปถึงคือเขาอยู่ในช่วง flash sale อ่ะใครซื้อช่วงนี้ยิ่งคุ้มขึ้นไปอีก แล้วก็ถ้าคุณสามารถใช้โค้ดที่ปอนให้ไปตั้งแต่ช่วงต้นได้ capture เก็บไว้เลยนะคะ เพราะว่า flash sale ก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็มีโค้ดที่ on top เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ใครที่เล็งๆรุ่นไหนไว้อยู่นะคะ ก็ไปจัดกันได้เลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งไปค่ะทุกคน เรามีบริการส่งฟรีด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มียอดช็อปตั้งแต่ สองร้อย บาทขึ้นไป แล้วก็ยังมีฟรีประกันจอแตกนะคะ อีก หนึ่ง ปี แล้วก็มีประกันซอฟต์แวร์นานสูงสุดอีก สอง ปีค่ะ แล้วก็ยังมีรับประกันศูนย์อีก หนึ่ง ปีอีกด้วยสำหรับลูกค้านะคะที่ช็อปในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ ที่ร้าน ที จี Phone Official Store ใน Shopee จ้า สำหรับใครนะคะที่ดูผ่านทางช่องทาง YouTube แล้วก็ยังไม่ได้กดกระดิ่ง ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ เพราะว่าเราจะได้มาอัปเดตคลิปดีๆแบบนี้กันอีกเรื่อยๆนะคะ